สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ ก็มาพบกับพ่อพลายเป็นประจำของทุกวันค่ะ ช่วงบ่ายโมงนะคะ ร้องเรียกแล้วนะคะ อ่า เรียกไม่พอนะคะ กวักอีกต่างหากค่ะ ไม่ใช่ วันนี้สเต็ปร้องทีๆค่ะ พี่ปิวก็กำลังทำเร่งมืออยู่นะคะ เร่งมือให้กำลังตัดต้นเต่าร้างให้ค่ะ ส่วนพ่อพายนั้นก็ร้องกดดันพี่ปิว ของกินมีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีค่ะ เห็นไหมคะ กองหญ้าบาน่า อ่า กองหญ้าบาน่านะคะ อยู่ข้างหลังเลยค่ะ เสบียงมีพร้อมค่ะ แต่ว่าก็ค่อยๆให้กินดีกว่าค่ะ ส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวพ่อนั้นก็นะคะ
โอ้
ร้องแบบกดดันค่ะ หิวมากอ่ะ ทุหิวมากนะ
พี่ปีบอกว่าร้อนยังไม่จะกิน มันร้อนพี่ปีก็เลยบอกว่า
ร้องแบบนี้แล้วใครจะทนไหวล่ะ ท่าน
พี่ปีก็ทำงาน
สสร ท่านร้องแบบกดดันแบบพี่ปิวแบบต้องเอามาให้อ่ะ โอ้พักงวงไปทางนู้นเสียดาย อ่า พี่ปิวมาแล้วขอบคุณครับ บ่นหรือเปล่า พ่อหนูหิวมากเลยนะ อะไรแบบนี้
ลูกพายไม่ได้กินแย่บาน่ามาชาติ
หักกินแล้ว
ใช่ไหม
อร่อยอร่อยนะคะ ความสุขของพายศักดิ์สุรินทร์คือการกินค่ะชอบจังเลย นับวันยิ่งเห็นความสวยงามความน่ารักนะคะ ตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มๆค่ะ ครึ้มแดดครึ้มฝนอยู่ น่าจะตกนะคะ เห็นตกทุกวันเลยช่วงเย็น กิจวัตรประจำวันของพ่อพลายก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเช็คเช่นทุกวันนะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ แล้วก็ลงมาหาคุณหมอนะคะ
แล้วกินน้ำแข็ง
ล้างแผลฝี
กินเกลือได้
แล้วก็นวด
กินของของไข่
นวดขานะคะ นวด นวดอะไร นวดเข่านะ นวดเข่าให้มันแบบว่า เส้น หายยึด แล้วก็ทำการเดินข้ามสิ่งกีดขวาง สามสิบ นาทีค่ะ เป็นกิจกรรม กิจวัตรประจำวันทุกวันค่ะ ส่วนในการรักษานั้นพี่ก็จะมีขนมนมเนยให้อยู่แล้วนะคะ ในการรักษาเพื่อหลอกล่อให้พ่อพลายนั้น ทำตามคำสั่งค่ะ
ทำไมมีควายแค่คนเดียวพี่ปิว
คุ้นชินกับภาษาเหนือนะคะ
อืม
สังเกตว่าพี่ปิวนี่สั่งอะไรก็ทำตาม มองหน้ามองมองหน้าประมวลภาษาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเพื่อนหมานะคะ วนเวียนอยู่แถวนี้ค่ะทุกวัน ไม่ไปไหนค่ะ น่าจะชินกันแล้วค่ะไม่ตกใจไม่อะไรนะคะ
ปม ปม
ก็กินอย่างมีความสุขและรวดเร็วอ่ะ คาดว่าอีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้ยินเสียงร้องใสๆของพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ
เออเออเออ
ก็มีเดินเดินทั่วไปก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ว่าช้างเชือกไหนจะ ร้องได้เสียงใสแบบนี้นะคะ ของนิ่งหน่องก็จะเสียงแบบเหมือนเหมือนสิงโตเลยแบบเสียงก้องกังวาน หน้าเกรงขามอ่ะ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ ส่วนพายซับไพวันนะคะ เท่าที่เคยได้ยินเสียงก็จะเป็นเสียง เล็กๆค่ะ เล็กๆแบบ เหมือนโหยหวนหน่อยนึง แต่ว่าของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นี่คือเสียง ใสๆ ในความรู้สึกนะคะ พี่ปลิวเดินไปแล้วค่ะ กองบัญชาการอาหารค่ะ ขนมาแล้วหนึ่งมัด ให้ท่านทูตของเรานะคะ ยกหญ้าจะเป็นกล้ามขึ้นมาแล้วพ่อปีบอก <laughs> ขอบคุณครับ เป็นการแกะแบบชำนาญการนะคะ แบบว่า ปลดมาแล้วก็พอแบบวางให้ก็จะเป็น ปลดเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นๆนะคะ ตอกหรือเปล่า หรือไม่ใช่ งาสวยจริงๆค่ะมุมนี้ชอบชอบ แค่ดู แต่ละวันนี้แค่ดูการกินของพ่อพายนะคะ ของพ่อพายก็จะเป็นกิจวัตร ซ้ำๆเดิมๆทุกวัน แล้วก็จะมีคุณหมอนะคะ มาตรวจสุขภาพ ทุกๆสามสิบวันเป็นการตรวจแบบ แบบเต็มระบบนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการรักษาตัวไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่รีบร้อนค่ะ เพราะอยู่นี่อยู่แล้ว อยู่กันเรื่อยๆ อยู่กับพี่ควานสามคน ดูแลอย่างดีนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ให้เหงาสักวินาทีเลยค่ะ นอนหลับดี กินอิ่มดีค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยนะคะ ในการโชว์ตัว ไม่งอแง ไม่อะไรค่ะ ก็จะยืนนิ่งๆ โชว์ตัวแบบนี้ค่ะ โอ้ ถ้าจะหิวนะคะ คำใหญ่เหนื่อย เดินมาไกล <laughs> เดินจากข้างๆขึ้นมาที่โชว์ตัวค่ะ ระ- ระยะทางอยู่ สิบเก้า เหนื่อย หิวมากเลยต้องรีบกินนะคะ ท่านทูตของเรา <laughs> ดูหน้าตาค่ะ แอดนินทาเรานะ <laughs> พูดกันต่อหน้าเลยนะเนี่ย ความน่ารักของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าตอนที่พี่ควานจะขึ้นคอช้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของพลายศักดิ์สุรินทร์หรือช้างเชือกอื่นๆนะคะ ก็จะมีการไหว้ก่อนที่จะขึ้นคอนะคะ เหตุผลอะไรถึงต้องไหว้ช้างก่อนขึ้นคอนะคะ ก็จะน่าจะเป็นความเชื่อนะคะว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่แล้วก็จะมีเทวดาประจำตัวของเขานะคะ นั่นก็คือเป็นการทำความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการแสดงความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ อีกอย่างนะคะ ด้วยความที่พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะ เป็นทูตสันทวไมตรีเนาะ ได้รับเกียรติสูงสุดในการเดินแห่พระเขี้ยวแก้วนะคะ ท่านก็มีเกียรติของท่านนะคะ ท่านทูตของเรา ช้างไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ไม่เคยโกหก ไม่เคยประพฤติผิดในกาม เขาไม่เคยลักทรัพย์ แต่เขาขอเก่งค่ะ ขอได้ทั้งวันนะคะ พลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ความสุขของแอดนะคะ ที่ได้พูดคุยกับท่านทูตของเรา ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วย นี่ก็รถบริการนะคะ วิ่งทุก สิบห้า นาทีค่ะ จะติดแจ้งไว้นะคะ แล้วก็ป้ายห้ามเข้า และก็ขอบคุณนะคะ สำหรับท่านที่ส่ง Super Thanks นะคะ
ไม้มัน
ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็เก็บคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ ล่ำลากันไปด้วยคลิปนี้แล้วกันค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ